วันนี้ต้อมกระชดำอยู่กทมครับ อยู่กับไพรวันอารายน มีรถป้ายแดงคันหนึ่งถอยมา อ้าวโอ้เฮียไพรวันโบกให้เลยเฮ้ย โอ้โห
หักนะครับหักหักหัก
มา เฮียไพรวันโบกให้เลยนะ โอ้ป้ายแดง
ตรงมาก่อนครับตอนตรงมาก่อนตรงมาก่อน
ป้ายแดงตองห้าด้วย โอ้โห
ตรงนี้นะฮะ หักหักหักหมดเลยเออพอพอตรงตรง
บอลวัชระส่ง มือปืนมารับผมเว้ย มาแล้วครับป้ายตองห้า ค่อยๆเปิดนะคะ ค่อยๆเปิดค่ะ
ต้มดีครับ
สวัสดีครับผม มือปืนสายโหด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มา ใครส่งมาแล้วผม
นี่ใครเนี่ยนี่ใคร
เอ้ยยังยังยังผมต้องผมต้องรายงานนี่
จะพี่ผมมา ยังเหรอ อ๋อ
ผมต้องรายงานแล้วว่าใครมารับผมนะครับ
ราชรถมาเกยพี่
ราชรถมาเกินแล้วโห ผมเดินทางอย่างสโนไวท์นี่ มากรุงเทพนะครับ วันนี้เราอยู่กับเฮียไพวันอะไรโยนนะครับ แล้วก็แบงค์นะครับรับหน้าที่นะครับ โอ้โห เอารถอะไรมารับผมเนี่ย คันเบ้อเร่อเทอเลยฮะ ดู
อย่าเอาไปแทงหวยดิพี่
สวดสวดสวด
มันต่อ
ก็สวดสวดไปก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับมาถึงแล้ว เราจะนั่งคุยเสวนากันเล็กน้อย ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปหาตาบอล
นั่งเลยฮะ
ไปเชิญครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มานั่งก่อนนะ
มา
น่าเปียกอะ